ก็กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกท่านกันด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel ANGEL DEATHGAME นะฮะและในวันนี้นะครับผมเองได้มาเล่นเกม PokeSaga กันอีกแล้วนะครับผมอันนี้มันมีกิจกรรมอะไรเนี่ยคือพอดีผมไม่ค่อยได้เข้ามาเล่นนานมากเลยนะฮะสำหรับเกมนี้ นะครับผมประมาณนั้นนะจ๊ะ โอเคแล้วก็มีอะไรอยากจะเตือนสักนิดนึงนะสำหรับเพื่อนที่เล่นเกมนี้อยู่นะครับคือเกมเนี่ยมันเป็นเหมือนน่าจะเป็นเกมที่มันละเมิดลิขสิทธิ์มานะสำหรับใครที่เติมเงินก็ ระมัดระวังสักนิดนึงนะระมัดระวังในเกมที่มันจะปิดตัวด้วยนะครับเพราะว่าเกมนี้มันละเมิดลิขสิทธิ์นะครับเพราะฉะนั้นก็เล่นกันอย่างสนุกดีกว่านะครับอย่าไปเติมอะไรให้มันเยอะแยะมากมายนะก็เตือนไว้ก่อนนะครับเผื่อวันใดวันหนึ่งเกมแม่งปิดตัวมานี่คือแบบจบเลยนะคนที่เติมไปเป็นหมื่นเป็นแสนนี่จบเลยนะผมนี่อาศัยเล่นฟรีเอานะฮะสบายๆชิวๆนะฮะได้ของเพียบอยู่แล้วไม่เดือดร้อนอะไรอยู่แล้วนะจ๊ะประมาณนั้นนะก็ฝากเตือนนิดนึงเนาะ โอเคปุ๊บโอเคเรียบร้อยปุ๊บรับของ อันนี้ผมเล่นมาถึงเลเวล29เองนะยังไม่ได้เล่นอะไรไปไกลเลยนะครับผมเพราะว่าไม่ค่อยได้เข้ามาเล่นสักเท่าไหร่นะครับพอดีไม่ค่อยชอบเกมนี้ สักเท่าไหร่นะครับรออีกเกมหนึ่งนะฮะไอโปเกอะไรนะ Pokemon Remake HD นะฮะรอตัวนั้นอยู่นะครับแต่ก็ไม่รู้ว่าจะเข้าหรือยังนะโอเคสำหรับเซิร์ฟไทยถ้าเข้ามาผมเองก็คงจะ เล่นฟรีนะฮะไม่เป็นสายเติมเหมือนเดิมนั่นแหละขี้เกียจเติมนะฮะเกมพวกนี้ โอเคไปเติมที่มันเป็นเกมถูกลิขสิทธิ์ดีกว่า นะครับผมเอ้ยอยากได้ลิซาดอน X ว่ะ อันนี้ลิซาดอนร่าง X อะสีดำผมอยากได้ว่ะได้ข่าวว่ามันอัปเดตตัวละครมาใหม่ด้วยนี่ โอเคงั้นก็ รับเพื่อนก่อนแล้วกันนะ มีคน add เพื่อนมาปึ๊บปึ๊บ ตอนนี้ผมเล่นอยู่เซิร์ฟ1นะครับผมบอกอีกครั้งหนึ่งว่าผมเล่นอยู่เซิร์ฟ1นะแล้วก็ในทีมผมก็จะมีเจ้าตัวมิวด้วยนะครับผมเพราะว่ามัน login แล้วมันก็ได้มาฟรีไง มีเจ้าตัวลิซาโดเหมือนเดิมนะฮะปิกาจูมีจูไค นะครับผมมีจูไคนะฮะเอ้ยใช่ปะวะ อันนี้มันร่างไหนวะอ๋อร่าง2นะฮะร่าง2ไม่รู้ชื่ออะไรนะแต่ผมเรียกจูไคแล้วกันนะครับแล้วก็มีมิวอีกตัวหนึ่งนะฮะอยู่ในทีม นะครับผมประมาณนี้นะเฮ้ยเดี๋ยวไอตัวนี้ก็น่าปั้นอยู่เหมือนกันนะเนี่ย แต่ร่าง3มันเป็นตัว <laughs> ทำไมร่าง3มึงทุเรศจังวะ กูไม่ชอบร่าง3มึงเลยอ่ะ ไอชิบหาย โอเคปุ๊บตามนี้เอ้ยเดี๋ยว ผมจะแปลงร่างเป็นลิซาดอนแล้วได้แล้วนี่หว่าผมต้องเป็นเลเวล30ก่อน อ๋อเลเวล30แล้วก็ความใกล้ชิดอีก20นะฮะโอเค ปึ๊บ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 เดี๋ยว ความสนิทโอ้โหขาดไอ้ตรงนี้ว่ะเดี๋ยวไปหาก่อน โอ้ยยังไม่เปิดเลยอ่ะโอเคไม่เป็นไรเพราะฉะนั้นเราต้องรีบไป สู้ด่านก่อนแล้วกันนะทำ quest จะสู้ไหวหรือเปล่าวะ พอดีโปเกมอนผมมันไม่มีธาตุน้ำไงแล้วก็ไม่รู้ว่าจะสู้กับธาตุไฟไหวหรือเปล่านะฮะโอ้โหแล้วดูแต่ละตัวมาสู้ดิ กระจอกทั้งนั้นเลยอ่ะสู้อัตโนมัติก็ได้วะน่าจะไปไหวอยู่นะน่าจะไปไหวหน่อยนะดูทรงละ ปึ๊บ แต่ไม่น่าจะได้3ดาวหรือเปล่า แต่พวกธาตุมังกรหรือว่าธาตุบินเนี่ยมันจะแพ้พวกธาตุไฟฟ้านะครับผมก็น่าจะได้อยู่นะเพราะว่าเรามีปิกาจู เดี๋ยวค่อยไปหาพวกโปเกมอนธาตุน้ำมาไอ้นี่ดีกว่านะครับมาเข้าในทีม โหมิวกูตายแน่ๆดูทรงพลังเวทไปดินั่นไงมิวตายแน่นอน ปึ๊บเรียบร้อย นี่ไงไฟฟ้าช็อตไปดิ เอ้ย นี่ไงเรียบร้อย ไม่ได้3ดาวจริงๆด้วย โอ้โหไม่เป็นไรไม่เป็นไร เดี๋ยวค่อยไปหาโปเกมอนธาตุน้ำกลับมาอีกทีหนึ่งแล้วเดี๋ยวอีกอย่างหนึ่งคือเดี๋ยวผมจะให้ดูวิธีการจับโปเกมอนนะครับเผื่อเพื่อนๆบางคนยังไม่รู้นะครับพอดีมีคนเคยถามนะแล้วก็ไม่ได้ทำคลิปอยู่เลย นะครับการจับโปเกมอนให้เข้าไปที่ ไหนวะ <laughs> มาที่คำว่าฝึกนะครับผมแล้วก็มาที่เขตลับนะครับผมของโปเกมอนเข้าร่วมเมื่อกดเข้าร่วมมาแล้วเนี่ยมันจะมีแบบโหมดยากนะครับแต่อันนี้ผมยังเข้าไม่ได้นะสำหรับประตูนี้นะครับระดับสูงนะให้เราไปที่โซนธรรมดาปึ๊บนี้มันจะมีโปเกมอนให้จับเห็นไหมตามนี้ นะครับเราสามารถ refresh ได้ปึ๊บกดเปลี่ยนได้นะฮะเห็นไหมว่ามันจะมีโปเกมอนมาเพิ่มนะฮะมีเจ้าปูตัวนี้ด้วย นะครับผมเพราะฉะนั้นตัวที่เราจะจับคือปูตัวนี้กดเข้าโลกลับได้เลยเมื่อเราเข้าโลกลับมาแล้วเราก็เดินหาเลยครับผมเดินหาเลยฮะเราจะเอาตัวไหนเราก็เดินหาเลยฮะ แต่ตอนนี้มันเป็นอ๋อฤดูพายุนี่หว่าโอ้มันมีพายุหินอยู่ด้วย ผมอยากจับเจ้าตัวปูอ่ะตรงนี้ไม่มีว่ะ โอเคมีแต่ตัวอะไรก็ไม่รู้ผมไม่เอาตัวพวกนี้ผมไม่เอา เจ้าตัวปูตัวปูตัวปู อยากได้ตัวปูมาเข้าทีมนะฮะมันเป็นธาตุน้ำด้วยโอ้อันนี้ไม่เอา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  โอ้ตัวโคนไม่เอาอ่ะตัวปูอยู่ไหนวะไม่เอาไอ้ตัวหนอนจะเข้ามาหาข้า ข้าจะหาตัวปูไว้เฮ้ย ตัวปูไม่ใช่ตัวตบนะนี่ก็เจอแล้วปูปูเรียบร้อยนี่เดินเข้าไปหามันนะฮะ อย่างแรกที่เราต้องทำคือการโยนนะครับผมเป็นโยนหินนะโยนระเบิดไปให้มันปุ๊บ ปั๊บแล้วหลอดตรงนี้มันจะลดนะครับแล้วเปอร์เซ็นต์การจับเนี่ยมันจะง่ายยิ่งขึ้นนะฮะโยนไป2ครั้งปุ๊บ แล้วก็ให้อาหารฟรีครั้งหนึ่งปุ๊บแล้วก็โยนไปอีกครั้งหนึ่ง ปุ๊บตอนนี้โอกาสเรามีอยู่ 70% นะครับผมเพราะฉะนั้นโยนไปอีกทีหนึ่งน่าจะได้ปั๊บเอ้าตายเลยนี่หว่าลืมดูหลอดเลือดโอ้โหเวรกรรม ตัวปูกูตาย จังหวะเมื่อกี้น่าจะจับนะ 70% น่าจะได้อยู่โอ้ยกูไม่น่าโลภมากเลย กะว่าจะให้มันขึ้น 100% หรือไม่ก็ 90 นะ โอ้โหต้องเดินรอตัวปูมาอีกอะ อยากได้ตัวนั้นจริงๆนะเนี่ย ตัวนั้นร่าง3หรือร่าง2ไม่รู้ว่ามันเท่มากนะฮะมันจะมีดาวอยู่บนหัว รอไปเรื่อยๆครับผมเดี๋ยวมันก็โผล่นะรอสักพักหนึ่งนะโปเกมอนเดี๋ยวมันก็โผล่นะฮะมัน รอเกิดอยู่นะฮะเอ้ยตัวนี้เข้ามาให้เราจับเฉยเลยอะ เพราะฉะนั้นเราจะส่งคอให้แล้วกันนะ ปึ๊บโอเค 88% จับได้นะฮะจังหวะนี้ น่าจะติดแหละนะฮะ 88% ปึ๊บเรียบร้อยนะครับผมได้มา1ตัวนี่เอาคอยไปปั้นนะฮะเป็นร่าง3แล้วกัน ปึ๊บถือว่าจับไว้เยอะๆเนาะแล้วก็จำนวนการจับเราจะมีอยู่มุมล่างซ้ายนะครับผมเราสามารถจับได้3ครั้งนะฮะตอน1ด่านที่เราลงนี่แหละนะฮะตอนนี้ผมเหลือแค่1ครั้งเองนะฮะ เพราะฉะนั้นภารกิจเราต้องทำให้สำเร็จนั่นก็คือตัวปู หาตัวปูอย่างเดียวอย่าไปจับตัวอื่นนะมันต้องรอให้โปเกมอนเกิดอ่ะโอ้โหโคตรนานเลยผมยังไม่เจอเลยในตัวปู ไอ้เมื่อกี้อุตส่าห์เจอแล้วกูไม่น่าไปฆ่ามันเลยรู้สึกแบบ โคตรเฟล นะฮะแต่ถ้าเจอแล้วเพื่อนคนอื่นมันไปจับเนี่ยเราก็อดจับนะ ต้องขอบอกไว้ก่อนนะ มันจับได้คนละตัวนะฮะมันไม่สามารถแย่งกันจับได้ในตัวตัวเดียวนะฮะ โอ้ตัวปูกูหายแล้ว กูเซ็งมากตอนนี้กูเซ็งมากรู้สึกโซแซด นี่เดินมาจะเป็นครึ่งชั่วโมงกูยังไม่เจอตัวปูกูเอง รู้สึกเซ็ง ตัวปูกูมันไม่เกิดจริงๆเหรอเนี่ยมันเกิดยากขนาดนั้นเลยเหรอวะ โห เกิดยากงี้กูก็เซ็งนะเว้ยเฮ้ย รอจับอยู่นะเนี่ยไอชิบหายอยากได้อ่ะ โอ้ไม่เอาแล้วกันเอาตัวนี้แล้วกันนะไอตัวฟ้าๆเนี่ยปุ๊บปุ๊บปุ๊บเรียบร้อยโอเคปุ๊บโยนมาปับโยนอีกทีปับอีกทีนึงเอ้ยเดี๋ยวไม่ได้ไม่ได้เอ้ยได้ อยู่ได้อยู่ได้อยู่อ่ะกินไปปุ๊บโยนอีกทีนึง ปับโอเคเรียบร้อย 100% จับไปครับผม 100% ถ้าจับไม่ติดก็ลบเกมทิ้งเถอะนะฮะ <laughs> โอเคเรียบร้อยได้โปเกมอนมาละเจอโอเคออก เมื่อเราจับครบมันก็จะเด้งออกมาทันทีนะฮะหุย โอ้ยทำไมออกมามันมีโปเกมอนดีๆให้เราจับอ่ะ เอ้ยเข้าได้ด้วยเอาว่าเข้ามาจับได้อีกนะฮะโอ้โหยังเข้าได้อีกนะฮะไม่รู้ผมไม่รู้เหมือนกันนะว่ามันเข้าได้กี่รอบนะ แต่เมื่อกี้ผมเห็นมีฟูชิงิดังเงะด้วย นะฮะแล้วก็ไอตัว จูไคร่างหนึ่งนะฮะ เพราะฉะนั้นผมจะหามันนี่ไงฟูชิงิดังเงะฟูชิงิดังเงะเรียบร้อยโดนกูแน่นอนธาตุพืชเอามาเลยปึ๊บฟูชิงิดังเงะปึ๊บกินไปก่อน ปึ๊บได้ปะวะ ปึ๊บเฮ้ยได้อยู่ 84% เย้ ได้แล้วฟูจิงิดังเงะ จับไป ไอตัวอึ่งอ่างยักษ์นี่แน่เรียบร้อยฟูชิงิดังเงะอุ้ยน่ารักมากอุ้ยมีเมกาด้วย โอ้เดี๋ยวเขาไปแปลงร่างเป็นเมกากันนะไม่รู้ว่าผมจะแปลงร่างได้หรือเปล่าต้องเก็บเลเวลให้เยอะๆนะฮะ อีกตัวหนึ่งที่ผมอยากจะจับนะฮะเอาโซนาหน่อยแล้วกันนะโซนาร่างหนึ่งเอ้ยนี่ไงจุกไข่ร่างหนึ่งจุกไข่ร่างหนึ่งจุกไข่ร่างหนึ่งดีไงโดนมึงโดนมึงโดนปับ ปับอีกทีหนึ่งได้อยู่ปับกินอาหารปึ๊บแล้วก็โยนอีกทีหนึ่งเอ้ยไม่ได้ไม่ได้เอ้ยได้อยู่ว่ะได้อยู่ว่ะ64 63% เหรอ โอ้ลองดูแล้วกันนะเกือบครึ่งต่อครึ่งอ่ะได้ปะวะ ปรับเฮ้ยได้ว่า เย้ได้มาด้วยตัวนี้สุดยอดจับได้อีกหนึ่งตัวนะฮะงั้นเอาเป็นโซนาล่างหนึ่งเลยแล้วกันตัวนี้ ปึ๊บโยนไป ปั๊บ ปั๊บโอเคกินอาหารปึ๊บโยนอีกทีนึง ปั๊บอ้าวหนีเลยอะไรวะสงสัยเลือดมันจะหมดแน่ๆเลยนะครับน่าจะเป็นประมาณนั้นนะ ผมลงได้อีกไหมเนี่ยผมไม่รู้เหมือนกันนะว่าลงได้อีกหรือเปล่าเพราะว่าตรงนี้มันไม่มีตัวเลขบอกนะ ก็ เฮ้ยมีตัวนี้ร่างหนึ่งเอ้ยผมจะเอาว่ะโอ้มันลงได้กี่ครั้งต่อวันวะเนี่ย <laughs> การลงครั้งหนึ่งมันใช้ตัวตรงนี้ใช่ไหมมุมซ้ายบนใช่หรือเปล่าอันนี้ไม่มั่นใจนะเฮ้ยนี่ไงเจอแล้วจุดไข่ร่างหนึ่ง จึบโอเคโยนปรับ ปรับ ปรับเรียบร้อยกดอาหารปุ๊บโยนอีกที ปุ๊บอีกทีก็ได้เนี่ย ปรับเรียบร้อยกดจับ 68% ครับผมจังหวะนี้ติดอยู่แล้วเชื่อผม เรียบร้อยเอามาปั้นไว้แล้วก็อีกตัวหนึ่ง เซนิกาเมะเอ้ยไม่ใช่ดิเซนิกาเมะมันธาตุน้ำเว้ย ไอ ตัวไฟอยู่ไหนวะ ร่างหนึ่งผมลืมชื่ออีกแกไอลิซาดอนน่ะร่างหนึ่งร่างหนึ่งเอ้ย ดัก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 เจ้าเป็ดเจ้าเป็ดเจ้าเป็ดเอ้ยนี่ไงเจอแล้วเจอแล้ว นี่เรียบร้อยมึงโดนกูแน่นอนปรับ ได้ปะวะปึ๊บเฮ้ย ให้อาหารอันนี้ไปแล้วกัน100 รูบี้ปึ๊บโยนแบบ100 รูบี้ไปเลยตึบเรียบร้อยน้ำยาโยนไปอีกเอาไปอีกทีนึงปึ๊บเฮ้ยได้อยู่ได้อยู่ 91% วู้ฮู้ เรียบร้อย ฟูชิงิดังงี้หรือเปล่าไม่รู้ชื่ออะไรผมลืมนะฮะลืมชื่อตลอดเลยโอเคจับได้หนึ่งตัวเอาตัวนี้เลยแล้วกันนะตัวเล็กๆน่ารักน่ารักนะฮะไปล่างสอง ปึ๊บเป็นไงจับโปเกมอนง่ายมากครับผมปึ๊บโยนอาหารโยนไปเฮ้ยเดี๋ยวเลือดมันจะหมดแล้วมันจะหนีอ้าว 100% ว่ะได้อยู่ ปึ๊บเรียบร้อยปึ๊บธาตุน้ำเอาไปปั้นไว้เยอะๆโอเคเรียบร้อยครับผมจีจี้หมดเวลา โอเคผมลงได้อีกไหมเนี่ยผมยังไม่รู้เรื่องเลยเนี่ย เดี๋ยว refresh ตรงนี้ก่อน ปึ๊บ โอ้ยไม่มีแล้วว่ะปึ๊บอีก เฮ้ยตัวผี เฮ้ยกดลงได้อีกปะเนี่ยอ้าวลงได้อีก3ครั้งนะครับผมโอ้โหจัดไป เราสามารถลงมาจับได้อีก3ครั้งนะฮะโอ้โหผมก็งงกับไอ้นี้เหลือเกิน แต่ว่าตัวผีตัวเฮ้ยนั่นไงนั่นไงเจอเลยตัวนี้ไอ้ตัวต้นไฟเดี๋ยวสลามันเดอร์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 ไอ้ตัวเชี่ยไอ้สลามันเดอร์มานี่ โดนมึงโดนปรับ โยนอีกปุ๊บโอเค อาหารไป ปุ๊บโอเคได้อยู่ได้อยู่ปุ๊บเฮ้ยแต่เรื่องมันจะหมดแล้วว่า 91% GG ครับผมได้แน่นอนจังหวะนี้ โอกาสตั้ง 9% อ้าว 9% ที่กูไม่ได้อย่างนี้ก็ได้เหรอ อีกทีนึง โอ้โหน้ำตาจะไหล 91% นี่เยอะมากๆเลยนะ โอ้โหเมื่อกี้เสือกจับไม่ได้เฉย งงเลย โอเคเฮ้ยเมื่อกี้เจะตัวธาตุผีปะวะ ไม่ใช่ ธาตุผีธาตุผีธาตุผีอยู่ไหนวะ จะเอาตัวธาตุผีอะตัวนั้นตัวใหม่จะไปปั้นด้วยนะครับผมไม่เคยได้มาก่อน เอ้ยไม่เอาไม่เอาโซนาร์ เอ้ยไม่เอาตัวหนอนไม่เอาหูหนอนแม่งเยอะว่ะเฮ้ยนี่ไงเฮ้ยนี่ไงเจอแล้วจะเอาเฮ้ยอย่าเพิ่งหนีอย่าเพิ่งหนี อย่าหนีเฮ้ยเดี๋ยวคนอื่นมาจับอย่าหนีอย่าหนีอย่าหนีจึบเรียบร้อยเสร็จกูตัวนี้เป็นของกูฮ่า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  ปั๊บเรียบร้อยโยนปึ๊บโอเคอีกทีนึง ปึ๊บ81% จัดไปครับผมจังหวะนี้ GG ไปดิติดเฮ้ย ไม่ติดได้ไงวะ อีกทีนึงอีกทีนึงถ้าครั้งนี้ไม่ติดคือมันหนีเลยนะ ปึ๊บโอ้โหติดว่ะ โอเคร่างสองเป็นอะไรอ่ะอ๋อตัวต้นไม้ เฮ้ยแต่หน้าปั้นนะตัวนี้ โอเคยังจับได้อีกหนึ่งตานะครับผมอีกหนึ่งครั้งนะหรือว่าอีกหนึ่งตัว เอาเป็นตัว ตัวอะไรดีอะ ตัวอะไรดีอะ ตัวอะไรดี จับตัวไหนดี จึ๊บนี่ไงโซนาร์ร่างหนึ่งเลยแล้วกันไปปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บเฮ้ยอาหารไปก่อนปึ๊บลดหลอดเลือดมันก่อนปึ๊บเดี๋ยวมันตายไงโอเค 78% น่าจะได้อยู่นะ จังหวะนี้ จึ๊บ ปึ๊บเรียบร้อย GG easy ครับผม หมดเขต แล้วผมยังลงได้อีกไหมเนี่ยปึ๊บ อ้อลงไม่ได้แล้วนะครับแสดงว่าตัวแถวๆนี้มันหมดแน่ๆเลยนะฮะแต่ถ้าเป็นระดับสูงหน่อยเนี่ยคือมันจะได้โปเกมอนดีๆนะ มันจะมีพวกใครลงใครริวปรากฏตัวด้วยนะเห็นปะ เนี่ยมันจะมีเวลาปรากฏตัวนะที่มันจะบอกนะฮะเห็นไหมฮะ เนี่ยมันจะมีพวกตัวพวกนี้เกิดด้วยนะก็ต้องศึกษากันดูอีกทีหนึ่งนะ ผมเองก็ไม่ค่อยรู้เรื่องเท่าไหร่นะสำหรับการจับโปเกมอนนะครับแต่ก็ถือว่าได้มาดีอยู่นะสำหรับเมื่อกี้โอ้โหดูแต่ละตัวดีมากๆนะฮะโอเคงั้นเดี๋ยว อัปเกรดไอ้ตัวนี้ได้ไหม ฝึกนี่ไงได้ด้วยปึ๊บเอาตัวนี้มาโซนัสไป แล้วก็ ใส่ไปเลยใส่ไปเลยบวกไปบวกไป นี่ธาตุไฟไม่ต้องเก็บไว้นะจะเก็บไว้ทำไมนี่ใส่ไปเรียบร้อย อ่ะโอเคกดรวมเย้บวก6แล้วเป็นไงล่ะ สายโหดสายโหดความสัมพันธ์อ้าวมีโดนัลนักด้วยนี่หว่า นี่ไงสัมพันธ์ตัวนี้ฟูชิงิดังเงี้ย ใส่ไปดิ ชึบอ้าวใส่ได้ปะ เรียบร้อยใส่ได้ด้วย โอเคโคตรแจ่ม เพิ่มเลเวลมันก่อน ปั้นตัวนี้ดีไหมเนี่ย ฟูชิงิธาตุพืชเอาไปสู้กับธาตุน้ำนะถ้าเราจะปั้นนะครับผม แต่ก็มองว่าดีนะเอาไว้สู้กับธาตุน้ำนะฮะก็เดี๋ยวค่อยดูแล้วกัน จะว่าจะยังไงนะฮะเดี๋ยวค่อยปั้นไปทีละตัวไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆนะไม่ต้องรีบนะฮะไม่ต้องรีบ นะฮะเราค่อยๆเล่นไปเรื่อยๆนะเพราะว่าเกมนี้ผมไม่ค่อยได้เล่นอะไรเยอะแยะไง โอเคงั้นลง quest ไปก่อนแล้วกัน ปึ๊บ ขอเปลี่ยนตัวอ้าว ยังไม่ได้เปลี่ยนตัวเลยชิบหาย ลืมเปลี่ยนโปเกมอนนึกว่ามันให้เปลี่ยนตัวในด่านได้ <laughs> แบบสกายฮีโร่ไอเราก็ลืม นะครับว่ามันคนละเกมกันในชิบหาย โอเคเฮ้ยได้อยู่อ่ะ โอเคได้อยู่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  กะว่าจะไปปั้นตัวธาตุน้ำมานะ จบตอนนี้น่าจะได้3ดาวอยู่มั้งเนี่ยอุ้ย what ทำไมมิว skill ulti แรงยัง โคตรแรง ทีเดียวแม่งตายหมดเลยเว้ย มิวกูแม่งโหดใช้ได้จะว่าไปเดี๋ยวนะ ตัวมิวผมมันบวกการ์ดได้หรือเปล่าวะเดี๋ยวดูก่อน ไปที่กลุ่ม มาที่ตัวมิว ปึ๊บอาวุธไม่ใช่กดฝึกนี่ไงฝึกได้นี่โอเคเอา โห ไม่อยากเอาตัวอะไรใส่ไปเลยเอาตัวนี้แล้วกันบัตเตอร์ฟรี ปึ๊บเป็นบวก2แล้วกันเนาะ โอเคกดรวมไปปึ๊บมันจะได้โหดๆนิดนึงนะ โอเคเรียบร้อยแล้วก็อาวุธ จะใส่อาวุธอะไรดีวะ ปึ๊บกดรวมไปเป็นอ่ะขั้น2รวมไปเป็นปึ๊บ ใส่ได้กับธาตุมังกรบินธาตุมืด ไอ้ตัวมิวผมมันธาตุอะไรวะพลังจิตนี่ ตัวผมมันเป็นพลังจิตมันใส่ไม่ได้ตัวนี้ใส่ไปมันไม่มีประโยชน์นะฮะ โอเคไม่เป็นไร ตามนี้แล้วกันก็น่าจะโหดอยู่แหละ ปึ๊บดัดแปลงปึ๊บกดเรียกไข่ก่อน ฟักไข่ปั๊บโอ้โหได้เป็นหินนะครับผมแล้วก็อ่ะ ฟักแบบ10 ครั้งไปเลย ปึ๊บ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 โอ้โหมีแต่อุปกรณ์ไม่มีพวกโปเกมอนนะฮะ โอเคลองดูอันนี้มั่งระดับสูงปั๊บ โป๊ะโอ้โหเป็นรอยเท้านะกดอีกทีนึง เพื่อจะได้ของดี โป๊ะโอ้โหได้เป็นชิ้นส่วน เฮียได้ปลายตัวนี้ด้วยนะ ได้อีกค่อยคิงด้วยนะ โอ้โหชิ้นส่วนปลาน้องค่อยคิง ไอชิบหาย โอเคกดอัพอันนี้ไปแล้วกัน อันนี้เป็นการอัพเลเวลสัตว์ขี่นะฮะถ้าเราอยากได้ตัวนี้เราก็ต้องอัพเลเวลให้ถึงเท่าไหร่วะ21นะครับผมก็โอ้โหถือว่าเยอะอยู่พอสมควรนะ ก็ใช้ ruby ฮะง่ายๆนะฮะในการอัพเนี่ยแบบผมนี่แหละปึ๊บแบบนี้นี่แหละง่ายสุดนะฮะถ้าใครรวยๆหน่อยก็เติมเอาแล้วกันนะ แต่ผมไม่ค่อยอยากจะแนะนำสักเท่าไหร่ โอเคอีกนานครับผมกว่าจะได้นะฮะ โอเค quest จากการฟักไข่เรียบร้อยตอนนี้ผมเลเวล30แล้วนะสามารถเข้าด่านอะไรได้เนี่ยแดนลับเหรอ อันนี้คืออะไรวะแดนลับใช่ไหม ท้าทายไม่เอาเดี๋ยวค่อยสู้นะฮะผมอยากมาลงทำ quest ชิวๆมากกว่านะครับผมนี่กดกลุ่มมีการสอนอีกแล้วเหรอ เลือกสัตว์เลี้ยง1ตัวกดฝึกอ๋อ นี่ไงมันให้บวกค่าพลัง อ๋อนี่ไงนี่เราสามารถล้างค่าพลังได้แล้วนี่หว่า โอเคเดี๋ยวดูก่อน status ตัวนี้มันเต็มอยู่ที่เท่าไหร่เนี่ยเดี๋ยว ปึ๊บขอรีก่อนแล้วกันนะกดล้างปั๊บ เฮ้ยได้อยู่ว่ะ attack สูงอยู่ ปึ๊บเดี๋ยวค่อยกดล็อกนะผมจะรอให้มันขึ้นสายฟ้าก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยกดล็อกนะครับผม จึ๊บถ้ากดล็อกเนี่ยมันจะใช้หินเพิ่มนะ ปึ๊บปึ๊บโอ้ยค่าพลังสูงอยู่นะ41ไม่เอาปึ๊บปึ๊บปึ๊บให้มันเต็มสักอันหนึ่งอะ ปึ๊บโอ้โหค่า def สูงว่ะ โอ้ยอันนี้แจมอยู่ โอ้โห48ขอล็อกไว้ก่อน ปึ๊บปึ๊บโอ้โหเยอะอยู่ ล็อกไว้ ล็อกอีกอันหนึ่งอะ อีกครั้งหนึ่งปรับโอเคแค่นี้พอใจละนะแค่ร่างหนึ่งเอาแค่นี้พอนะฮะไม่ต้องเอาอะไรเยอะแยะมากมายนะพลังชีวิต 3,400 ความเร็ว500โจมตีกาย6โอ้โหโจมตีพิเศษ9โอเคแค่นั้นพอ นะเดี๋ยวค่อยไปปั้นอีกทีหนึ่งนะค่อยฝึกเอาอีกทีหนึ่งแล้วกันนะ ต่อไปทำ quest ต่อ ปึ๊บรับ quest มา2อันแล้วก็ไปสู้เลยไปลงดันเดี๋ยว มีกิจกรรมปึ๊บกดรับของก่อนลืมรับ โอเคไม่มีอะไรแล้วนะ ไปสู้ต่อเฮ้ยเดี๋ยว กลุ่ม เดี๋ยวไม่ใช่เข้านี้ดิโปเกมอน ตัวธาตุน้ำ จึ๊บจึ๊บ up level อยู่ตรงไหนวะนี่ไง จึ๊บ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 โอเคเลเวล29แล้วก็ สร้างความสัมพันธ์ความสนิทนี่ไงได้อยู่ โอเคขอปั้นตัวธาตุน้ำหน่อยนะ ผมจะเอาไปปั้นไอ้นี่ไง ปึ๊บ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 เรียบร้อยปึ๊บทำลายปึ๊บ โอเคได้ skill มาใหม่1 skill ด้วยโอเคงั้นเพิ่มต่อ โอเคเพิ่มไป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  โอเคความสนิทนะครับเป็น15อัปเกรดนะฮะเปลี่ยนร่างปรับ ร่าง3มาจากจังหวะนี้ ปิ้งเรียบร้อยน่ารักมากเลยตัวนี้นะฮะร่าง3โอเคปุ๊บแล้วเดี๋ยวใส่ item ให้มันได้นี่ ตัวไหนที่มันเหมาะกับธาตุน้ำวะ ปุ๊บต่อสู้ธาตุผี ไม่มีธาตุน้ำเลยว่ะ ธาตุผีต้องใส่ให้ตัวนี้นะ อันนี้ต้องเป็นธาตุน้ำมันไม่มีอาวุธเหมือนกันนะก็ช่างมันละกันคือถามว่าถ้าอยากเอาตัวนี้เข้าทีมไหมผมก็อยากเอาตัวนี้เข้าทีมนะแต่แบบ CP มันยังน้อยอยู่ไง เดี๋ยวต้องรอปั้นให้มันสูงกว่านี้นะฮะสำหรับ CP เจ้าตัวนี้นะแล้วเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีหนึ่ง นะฮะก็โอเคใช้ได้อยู่ เราต้องรอปั้นไอ้ skill อีกทีหนึ่งนะเดี๋ยว CP มันก็น่าจะขึ้นนั่นแหละ พอดีผมจะมาเคลียร์พวกด่านนี้ด้วยไงเนี่ยมันต้องเป็นธาตุน้ำอะธาตุน้ำสู้ธาตุไฟมันง่ายกว่าไง โอเคแต่ปิกาจูก็น่าจะได้อยู่นะ โหลิซาดอนว่ะนี่ไงโดนลบกรอบไปก่อนอย่างแรก นะอุ้ยอุ้ยอุ้ย skill แรง เฮ้ยแต่ตัวเราถึกอยู่นะนี่ไงโอ้ยตีไม่เข้านี่ไงลบกรอบไปอีกเอ้า โอ้ยโดนแรงอยู่เหมือนกัน โอเคเข้าทีละนิดเข้าทีละนิดไม่เป็นไร นี่ไงเรียบร้อยลิซาดอนตายซะมึง โอ้โหโดนพ่นไฟว่ะ ปึ๊บ เกือบ โอเคเรียบร้อยได้4ดาวว่ะเอ้ยไม่ใช่ดิได้3ดาวเอ้ย4ดาวถูกแล้ว โอเคปึ๊บ กดกลับ แล้วก็ดูเหมือนว่าผมจะไอ้นี่ได้นะเปลี่ยนร่าง เปลี่ยนเป็นลิซาดอนอ๋อต้องมีความใกล้ชิดก่อน แล้วก็เอ้ยนี่ไง up level มันก่อน เดี๋ยว up level ก่อน อ้าวได้แค่เวล28เองเหรอ โอ้ย EXP ไม่พอในการ up level กรรม ค่าความสนิทต้องหาอันเนี้ยผมยังไม่มีอ่ะ ผมต้องปลดล็อกด่าน6อ่ะยากว่ะ เดี๋ยวค่อยว่ากันที่หลัง ชึบไป ค่อยๆเคลียร์ด่านไปเรื่อยๆนะอันนี้มันเป็นน่าจะเป็นโหมดยากหรือเปล่าไม่เอาไม่เอาไม่เอา เอาโหมดธรรมดาก่อนก็ได้นะเพื่อนปึ๊บ นี่แบบธรรมดาก่อนเอาให้เคลียร์ให้เสร็จก่อนโหมดธรรมดาเนี่ย ต่อนะฮะน่าจะได้อยู่นะน่าจะสู้ได้อยู่ แต่เกมมันกระตุกนิดๆว่ะไม่รู้เป็นอะไรนะครับผม โอ้ไม่ได้เว้ยโอ้โห โอ้โหโดนเว้ย ปับนี่ไงโอ้ยอันตีไปเกือบตาย นี่มีฮิวอยู่เพื่อน โอ้ตีไม่เข้าด้วยมันบินอยู่มันตีไม่โดน โอ้ยอีกทีนึงอีกทีนึงอีกทีนึง4 ดาวเป็นของเรา GG ครับผมจังหวะนี้ เรียบร้อยปั๊บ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  โอเคเลยนะครับผมถ้าเพื่อนๆท่านใดชื่นชอบคลิปวิดีโอนี้นะฮะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์ว่าอยากดูต่อนะครับถ้ามียอดวิวเยอะมีคนกดไลค์เยอะนะครับเกิน100-200 คนเนี่ยก็จะมาทำคลิปนี้อีกนะครับผมก็เล่นกันไปยาวๆเลยแล้วกันนะเดี๋ยวผมจะกลับมาเล่นเกมนี้ให้นะครับถ้ามีคนดูเยอะนะฮะสำหรับวันนี้ผมเองขอตัวลาไปก่อนนะฮะสวัสดีครับเอาไว้เจอกันใหม่ part หน้าบ๊ายบายนะจ๊ะจุ๊บๆขอบคุณที่ดูจนจบด้วยนะครับ
激しく燃えるバトル。ピンチはチャンスだぜ。起死回生、絶対に諦めない。